วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
จะได้แปลกใจเลยครับที่เห็นโภคิน พลกุลออกมาทำหน้าที่แก้ต่างในคดีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าพรรคเพื่อไทยล้มล้างรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะว่าโภคิน พลกุลคนนี้แหละครับมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับทักษิณชินวัตรเจ้าของพรรคเพื่อไทยที่ครั้งหนึ่งเคยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นก็คือเมื่อคราวลดค่าเงินบาทโภคิน พลกุลเอาข่าวสารการลดค่าเงินบาทมาบอกกับทักษิณชินวัตรทำให้ได้เปรียบคนอื่นในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศพังพินาศนักธุรกิจอื่นเสียหายยับเยินแต่ทักษิณชินวัตรกลับได้เป็นทวีคูณวันนี้ของคนนี้ยังผูกพันกันอยู่ตอบแทนบุญคุณกันอยู่แต่ไม่ใช่บุญคุณของประเทศชาติหรอกครับเป็นบุญคุณระหว่างคนสองคนที่ได้สร้างผลประโยชน์ร่วมกันบนความเสียหายของประเทศชาติบ้านเมืองสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ